อรุณสวัสดิ์ค่ะทุกคนเจอกันบนรถอีกแล้วนะคะ ก็คือว่าวันนี้เนี่ยพี่ปางก็กำลังจะไปหาพี่จุ๊บแจงค่ะ บอกกันตรงๆอย่างนี้เลย เพราะว่าก็สายมากแล้วอะเนาะที่จะไปหาวันนี้ก็เพราะว่าเรามีภารกิจค่ะเขาหนึ่งล้านซับแล้วว่าทุกคนโอ้โหต้องไปแสดงความยินดีต้องไปฉลองให้เขาหน่อยแหละ ก็เดี๋ยววันนี้จะพาพี่แจงไปแบบฉลองเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็ถ้าอยากดูเนี่ยก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าพี่ปางจะเซอร์ไพรส์พี่แจงยังไงนะไปเราไปติดตามชมกันเลยดีกว่า ตอนนี้ต้องขอขับรถก่อนเพราะว่าสายแล้วค่ะตื่นสายแง่นัดไว้ไม่เป็นเวลา ตื่นสายนั่นนะแย่แล้ว
One hour later.
เย้ ตอนนี้นะคะจุ๊บแจงก็ครบหนึ่งล้านซับแล้วแล้ววันนี้เนี่ยคือน้องปรางก็มาหาถึงที่บ้านเลยมารับนะคะ แล้วก็บอกว่าจะมีของขวัญมาเซอร์ไพรส์ด้วยดีใจมาก
ดีใจไหม
คำถามคำถามก็คือไหนอะ
ก็คือมีของขวัญไงแต่ว่าลืมเอามาค่ะทุกคน
อ้าว
ไม่มีใครเตือนฉันน่ะโอ้ไม่มีใครเตือนฉันก็ลืมป่ะเออพอลืมแล้วก็แบบเออไม่เป็นไรออกมาแล้วเนาะ
งั้นเรารับของขวัญเป็นเงินกัน
ไม่ค่ะเดี๋ยวจะพาไปกินข้าวนะ
พาไปกินข้าว
ใช
แล้วใค่รจ่าย
แกจ่าย
คือแค่พาไป
พา ใช่ค่ะแค่พาไปแต่แกเป็นคนจ่ายเป็นการฉลองไงฉลองร่วมกันซึ่งเป็นการฉลองที่มีคุณภาพนะเพราะว่าฉันกินฟรีจะขับรถเหนื่อยแล้วฉันก็อยากกินข้าวฟรีแต่บ้างโอ๊ย
<laughs>
มั่วมาก
คือ มันเป็นการฉลองล้านซับที่แบบบางทีมันก็ดูแปลกๆนะคะทุกคนเพราะว่าเออน้องป้าเอาของขวัญมาให้แต่ก็ไม่ได้เอามาแล้วพาไปกินข้าวแทนแต่แจงเป็นคนจ่าย
ไม่แปลกหรอกแก
ฉลาดเนาะ น้องใครวะเนี่ยฉลาดฉลาด
น้องพี่แป้งซีบิงค่ะจำชื่อนี้ไว้พี่แป้งซีบิงซีบิงค่ะซีบิงผู้หญิงคนนั้นเขาร้ายกาจเขาสอนให้น้องเป็นคนแบบนี้
<laughs> คุณอ้างอ่ะเอาเป็นว่านะคะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในการเดินทางกันดีกว่านะคะแล้วก็เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ห้างเลยดีกว่าดูซิว่าน้องปานจะพาจุ๊บแจงไปกินข้าวอะไรแล้วแจงจะต้องจ่ายในราคาเท่าไหร่นะคะไป
ไปกินกี่ร้านดีกว่าฮะ
ที่ร้านด้วยเหรอ
เออจะไปกินกี่ร้าน
ต้องมีของหวานไหม
มีต้องมีของหวานของคาวของเรียกน้ำย่อยออเดิร์ฟว่าไป
ไปไปดูกัน
ไปเดี๋ยวเราไปดูกันที่ห้างเลยดีกว่าเฮ้ยบอกกันแล้วอยู่ว่าเราจะไปห้างอ่ะ
อืมไปห้างปะ
ไปไป เอาละค่ะทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงร้านอาหารที่เราจะกินกันแล้วนะคะ ก็เราอยู่ที่ร้านโปรดของพี่แจงเลย นั่นก็คือร้านบาร์บีคอนเพื่อนรัก ใช่ไหมคุณจุ๊บใช่แหละ ดูจากสภาพ นั่นคือที่คีบ ส่วนนั่นคือคุณจุ๊บ คุณจุ๊บกำลังกินฉลองหนึ่งล้านซับ ดีใจด้วยนะ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์คุณจุ๊บ ฮะ อาม อร่อยโอ้ยร้อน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 แล้วนะร้อนร้อน ร้อนแล้วร้อนแล้ว มาเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์คุณจุ๊บกันดีกว่าว่าเขารู้สึกยังไงที่เขาได้หนึ่งล้านซับแล้วตอนเนี้ยเขาน่าจะมีความสุข เขาน่าจะมีสุขภาพดี เขาน่าจะกำลังตื่นเต้น ดูจากหน้าตอนนี้ทุกคนอาจจะไม่รู้แต่พี่บังรู้ เขาหน้าเปื่อยมาก
คือต้องบอกก่อนนะคะว่าขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆนะคะหนึ่งล้านซับแล้ว คือมีหลายๆคนเนี่ยก็มาร่วมแสดงความยินดีกันเยอะมากๆนะคะ แล้วก็ คือจะบอกว่าเรามีทุกวันนี้ได้เพราะทุกคนแล้วก็เพื่อนๆ ที่บ้านคอยช่วยผลักดันแล้วก็ทำความเข้าใจนะคะ วันนี้เนี่ย จะบอกว่าที่เลือกมากินบาร์บีคอนไก่ปางเพราะว่าตั้งแต่มีโควิดมาไม่ค่อยได้ออกมากินข้าวนอกบ้านเท่าไหร่นะคะแล้วก็ไม่ได้กินบาร์บีคอนเลย เลยสั่งบาร์บีคอนมากินที่บ้านแต่มันไม่ได้รู้สึกว่าอร่อยเท่ากินที่ร้านครั้งนี้เราก็เลยมากินที่ร้านนะคะคือคิดถึงบรรยากาศของบาร์บีคอนมากๆเลยอะทุกคนแต่บอกก่อนนะคะว่าแจงกับปางเนี่ยฉีดวัคซีนครบเรียบร้อยแล้วนะคะแต่ก็ต้องมีการระวังตัวมากยิ่งขึ้นแหละเนาะคือวันนี้ ถามว่ามีความสุขไหมมันเป็นความสุขที่เรียกได้ว่าเราตื้นตันมากๆมากกว่านะคะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยไอ้ปางนั่งอยู่หลังกล้องมันกำลังจะกินหมูแจงหมดมันครีบแล้วมันก็เคี้ยวไม่หยุดเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราขออนุญาตไปกินก่อนนะคะทุกคน
ไปทำอะไรมา
จะต้องถามแกไม่ใช่หรอ
อ้าวเหรอ ไปถ่ายสติกเกอร์มาทุกคน
ใช่หน้าหน้าอย่างแย่
เหมือนคนง่วง
หน้าแย่ หน้าแย่จนแบบว่าไม่สามารถพูดแบบปกติได้คือต้องขำตลอดเวลาว่าทำไมหน้าเราถึงเป็นแบบนั้นวะ
อยากเห็นปะเดี๋ยวเอาให้ดู เอาให้เขาดู
sample sample นี่
สติกเกอร์เกาหลีไงที่เขาฮิตฮิตกันน่ะ
แล้วปกติเกาหลีเขาไม่มีแบบว่าทำให้ภาพเนียนนิดนึงเหรอ อันนี้ก็คือมาทุกรอยเลยนะ รอยสิ่งที่ไม่เห็นมานานก็มา
เออ
นึกว่าหายไปแล้วเนี่ยพอเจอตู้สติกเกอร์จริงอ้าวยังมีอยู่นี่หว่า
เอาเหรอไปมากินน้ำ จะได้กลับ เดี๋ยวไปส่งบ้าน
กลับบ้านกลับบ้าน เดี๋ยวไปช้อปปิ้งแล้วก็จะกลับบ้านไปพักแล้วนะ
เออเดี๋ยวกลับบ้านแล้วเฮ้ยพี่แจง
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแกกลับรถก่อนได้ปะ
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวฉันไปซื้อของแป๊บนึง
ก็เดี๋ยวไปซื้อด้วยกันดิ
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวแกไปห้างมันจะปิดแล้วเดี๋ยวแกไปรอที่รถแล้วกันเดี๋ยวฉันรีบมา
เออเออเออ
อ่าโอเคแกไปไป
โอเคโอเคทุกคนคะตอนนี้ไอ้ปางไปซื้อของแต่แจงจะไปรอไอ้ปางที่รถนะคะแต่อยากรู้มากเลยอยากแอบดูมันมากเลยว่ามันจะไปที่ไหนก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะคะว่ามันจะไปซื้ออะไรไม่ยอมบอกด้วยอ่ะ มันมาแล้วไอ้ปางมันมาแล้วเฮ้ยมันแบกอะไรมาด้วยอ่ะคืออะไรอ่ะ ซื้ออะไรมาเนี่ย
ก็เมาส์คีย์บอร์ดที่บ้านนะดิมันพัง
ก็เลยเดินไปซื้อมากับคีย์บอร์ด
เออ บอกเลยว่าอันนี้ก็คือ MSI VIGOR GK30 Combo White ค่ะ
โอ้ยสีขาวด้วยยังสวยอ่ะ
ใช่ เป็นสีขาวที่มีทั้งคีย์บอร์ด VIGOR GK30 บวกกับนี่เลย เมาส์ CLUTCH GM สิบเอ็ด
เฮ้ย
จะบอกเลยว่าสำหรับคีย์บอร์ดรุ่นนี้นะคะ มาเป็น combo ทั้งเมาส์แล้วก็คีย์บอร์ดเลยค่ะทุกคนโหแต่ต้องกระซิบบอกเพื่อนๆก่อนเลยนะคะ ว่าราคาของตัวนี้เนี่ยไม่ถึง สองพัน บาท
เฮ้ย
คุ้มมาก
เฮ้ยสองพันบาทนี่คือได้ทำมาทั้งคีย์บอร์ดเลยเหรอ
ใช่คุ้มไหมเพราะว่าได้ทั้งคีย์บอร์ดแล้วก็ได้ทั้งเมาส์เลย
เออสุดยอดอ่ะกล่องเดียวได้ครบเลย
ใช่กล่องเดียวได้ครบเลยค่ะแต่ถ้าเพื่อนๆคิดว่าเอ้ยสีขาวเนี่ยมันไม่ค่อยเข้ากับเราเท่าไหร่จะบอกเลยว่าเซตนี้ก็ยังมีสีดำด้วยนะ
ทำไมน้องปานเลือกสีขาวมา
ก็เพราะว่ามันเข้ากับโต๊ะทำงานให้เข้ากับไลฟ์สไตล์ของเรา
อ๋อรู้สึกเหมือนคีย์บอร์ดเนี่ยจะมีไฟด้วยนะ
อ่ะเพราะว่าคีย์บอร์ดของเราเนี่ยมีไฟ อาร์ จี บี
แล้วเมาส์ก็มีด้วย
ใช่มันครบคู่ไงมันเหมือนกันเลย
อ๋อ
เป็นไง
อยากรู้แล้วว่า
อืมถ้าอยากรู้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวเราจะไปแกะให้ดูกันที่บ้านแบบเต็มๆเลยนะคะสำหรับตอนนี้ปางก็ต้องขอขับรถไปส่งพี่แจงที่บ้านก่อนเนาะอ่ะเดี๋ยวเรากลับไปดูคีย์บอร์ดกันที่บ้านจ้า
แกะเลยแกะเลยแกะเลย
let's go ทุกคนคะแล้วตอนนี้นะคะปางก็กลับมาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วหูบอกเลยว่าวันนี้เหนื่อยมากแต่ว่าก็คุ้มค่ากับการที่เราออกไปนะคะเพราะว่าเราได้นี่เลยทาดาน MSI VIGOR GK30 Combo White นะคะโอ้โหบอกเลยว่าหน้าตาดูดีมากแล้วก็ภายในเนี่ยก็ต้องสวยงามแน่นอนเดี๋ยวเรามาเปิดไปพร้อมๆกันเลยนะคะจะบอกเลยว่าคีย์บอร์ดรุ่นนี้เนี่ยเป็นคีย์บอร์ดสีขาวที่มาพร้อมกับเมาส์นะซึ่งอย่างที่ปางบอกไปนะคะว่าเจ้าคีย์บอร์ดตัวนี้เนี่ยเป็น เกมมิ่งเกียร์รุ่นใหม่ล่าสุดของ MSI เลยค่ะซึ่งมันมาพร้อมกันก็คือมีทั้งเมาส์แล้วก็คีย์บอร์ดเลยนะซึ่งคุ้มมากๆแล้วก็มีทั้งสองสีไม่ว่าจะเป็นสีดำหรือว่าสีขาวนะคะซึ่งตัวคีย์บอร์ดนี้นะคะจะมาพร้อมกับไฟ อาร์ จี บี นะซึ่งมันสวยมากๆแล้วก็สีสันสดใสงดงามที่สุดคุ้ม อยากเปิดแล้วอยากเปิดแล้วเวลาเราทุกคนเราเล่นเกมเนี่ยเราก็ต้องกดเยอะๆใช่ไหมเจ้าคีย์บอร์ดตัวนี้นะคะก็เลยรองรับการกดได้ถึงสิบสองล้านครั้งกดกันรัวๆไปเลยจ้าแถมเวลาเรากินน้ำหรือมีละอองน้ำอะไรเงี้ยเจ้าคีย์บอร์ดตัวนี้นะคะก็ยังกันน้ำอีกด้วยค่ะทุกคนและถ้าเกิดว่าเพื่อนๆแบบว่าอยากจะเปลี่ยนปุ่มตัวนี้ก็สามารถเปลี่ยนได้เหมือนกันค่ะคุ้มค่าแล้วก็มีฟังก์ชันหลากหลายมากเลยนะคะอุ๊ยเราพูดเรื่องของคีย์บอร์ดไปเยอะมากแล้วนะคะเราต้องมาพูดเกี่ยวกับของเจ้าเมาส์ด้วยเพราะว่าเมาส์ CLUTCH GM11 นี้นะคะก็มีฟังก์ชันที่หลากหลายไม่ว่าจะเป็นไฟที่เป็น อาร์ จี บี เหมือนกันนะคะสามารถเปลี่ยนเอฟเฟกต์ได้ถึงเจ็ดแบบเลยค่ะทุกคนบอกเลยว่ามันก็จะสวยงามอลังการไปเลยนะจ๊ะ อ่ะไม่พูดพร่ำทำเพลงเดี๋ยวเรามาแกะกล่องไปพร้อมๆกันเลยดีกว่าเนาะเวลาเพื่อนๆแกะกล่องเนี่ยก็อย่าลืมที่จะเก็บกล่องเอาไว้ด้วยนะเพราะว่า Gaming Gear MSI ทุกชิ้นเนี่ยรับประกันยาวนานถึงสองปีเต็มเลยค่ะถ้าเสียเปลี่ยนสินค้าชิ้นใหม่ให้เลยไม่ต้องซ่อมนะคะเป็นไปตามเงื่อนไขการรับประกันของ MSI นะจะบอกเลยว่ามันสุดยอดแล้วก็คุ้มมากๆเลยค่ะอย่าลืมเก็บกล่องไว้ด้วยนะกล่องมันสวยอะพร้อมนะครับหนึ่ง สอง สามทาดา อุ้ยสีขาวสวยมากสีนวลมากเลยทุกคนหืมเพื่อนๆอาจจะยังไม่แบบยังไม่เห็นว่ามันสวยขนาดไหนนะคะเดี๋ยวเราต้องมาต่อก่อนต่อให้เพื่อนๆเห็นว่าสามารถเปลี่ยนสีได้จริงๆมาเดี๋ยวพี่ปางต่อให้ดูค่ะ และนี่นะคะก็คือโฉมหน้าหน้าตาของคีย์บอร์ด VIGOR GK30 ที่เราได้เสียบติดตั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะดูไฟสิทุกคนสวยมากๆเลยอ่ะเดี๋ยวเราจะมาลองเปลี่ยนสีให้ดูกันนะคะว่าน้องเนี่ยสามารถเปลี่ยนสีได้สวยงามมากน้อยเพียงใดโอ้โห อ่านี่นี่นี่เปลี่ยนละ นี่ก็จะเป็นแบบสว่างไปเลยนะนี่ก็จะค่อยๆไหลนะไหลเป็นสีแบบสายรุ้งสวยงามนะทุกคนเราสามารถเปลี่ยนทิศทางได้ด้วยนะคะเพียงแค่เรากดปุ่มนี้นะแล้วก็นี่เปลี่ยนทิศทางน้องก็จะไหลย้อนกลับนะคะเหมือนคลื่นน้ำเลยค่ะทุกคนน่ารักมากๆเลยเราสามารถเพิ่มความเร็วแล้วก็ลดความเร็วของไฟได้ด้วยนะคะนี่เราจะเพิ่มความเร็วสักหน่อยนี่สวยมาก อ่ะเดี๋ยวลดลดลดเอาช้าๆหน่อยค่ะ และถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากเปลี่ยนสีเนี่ยก็สามารถเปลี่ยนได้ง่ายๆเลยนะคะ นี่เพียงเรากดตรงนี้นะ กดรูปนี้นะคะนี่แล้วก็กดเปลี่ยน color เลย จะบอกเลยว่าคีย์บอร์ดตัวนี้นะคะ มีไฟที่หลากหลายมากๆค่ะทำให้เราเนี่ยไม่รู้สึกเบื่อเลยนะคะ เวลาที่เราเล่นเกมหรือว่าเวลาที่เราแบบเพลินๆนั่งมองอะไรเงี้ยมันสามารถทำให้เรามีจุดรวมสายตาอันใหม่ได้เลยทีเดียวค่ะ แถมสบายตาเพลินมาก เราได้ดูความสวยงามของคีย์บอร์ดไปแล้วใช่ไหมทุกคน เดี๋ยวเพิ่มสีให้น้องก่อน อ่ะแล้วเรามาดูตัวนี้มั่งดีกว่า และนี่นะคะก็คือเมาส์ CLUTCH GM11 นะทุกคน เป็นเมาส์ที่ใช้ Optical Sensor คุณภาพสูง PixArt มี ดี พี ไอ สูงสุดถึง ห้าพัน ดี พี ไอ เลยนะคะทุกคน มาพร้อมกับไฟเหมือนกันค่ะ ไฟ อาร์ จี บี ที่สามารถเปลี่ยนได้ถึง เจ็ด แบบเลยนะคะ บอกเลยว่าสวยมากๆ นี่ดูที่รูปมังกรของเรานะ เห็นไหม มันเข้าเซตกับคีย์บอร์ดตัวนี้เลยนะคะ และเพื่อนๆไม่ต้องกลัวเลยนะคะว่าเราเนี่ยจะสะดุดนะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยใช้สวิตช์คุณภาพสูงจากออมรอนนะคะ รองรับการคลิกได้ถึง สิบ ล้านครั้งเลยค่ะ แล้วก็มีดีไซน์ที่สามารถจับได้ทั้งมือขวา แล้วก็คนถนัดซ้ายก็สามารถใช้ได้เหมือนกันค่ะ หุยคือคุ้มนะ เพราะว่าถ้าเกิดเป็นใครที่แบบถนัดสองมืออะไรอย่างเงี้ย เราก็สามารถใช้ตัวนี้ได้แบบ โอ้โห ไม่ว่าจะซ้ายจะขวาคือถนัดมือไปหมดเลยนะคะ สวยมากๆเลย เดี๋ยวเปลี่ยนให้ดูอีกรอบนึง อะดึง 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 วันดอ เจ็ดสี่เจ็ดวันไปเลยจ้า และถ้าใครเนี่ยสนใจคีย์บอร์ดตัวนี้แล้วก็เมาส์ตัวนี้แบบแพ็คคู่สวยๆแบบนี้นะคะ พี่ปางก็ได้ทิ้งรายละเอียดไว้ด้านล่างใต้ description เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ หุยอดใจรอไม่ไหวแล้วว่าเดี๋ยวเราไปลองใช้คีย์บอร์ดแล้วก็เมาส์อันใหม่เนี่ยไปเล่นเกมกันดีกว่าค่ะทุกคน และถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กับช่องของ soomnyvivii สำหรับวันนี้พี่ปางต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อุ้ยจะรีบไปใช้เมาส์กับคีย์บอร์ดอันใหม่แล้วว่าเราเจอกันนะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ